สวัสดีผู้ชมทุกท่านกันเลยนะครับวันนี้ เราจะมา แกล้งเวฟนะครับขณะที่เราไม่ลงคลิปมาหลายวันเพราะว่า เรางานยุ่งงั้นก็อาจจะขี้เกียจนะครับคือช่วงนี้คือแบบ ติดเกมมากนะครับ ก็นี่ผมจะเอามาผสมกัน นะครับน้ำปลากับ เปปซี่ ซ่าถึงใจเลย แล้วเราก็จะมาใส่กันนะครับ ช่วงนี้ผมนี่ทำตัวดีๆแบบ ไม่เคยช่วงเนี้ยไม่ได้แกล้งเวฟเลยแบบทำตัวดีให้มันไม่สงสัยนะครับผมก็อยากจะนี่แหละแล้วก็ แล้วก็กินสักหน่อยนะกินสักหน่อยกินสักหน่อยให้มันแบบสมจริงสมจริงหน่อยนะ อ่ะขณะที่เรากินไปพอประมาณแล้วนี่ เราจะทำให้มันแบบ ก็ประมาณนี้นะครับใส่ไม่ต้องใส่เยอะนะครับเดี๋ยว <laughs> มันงอนเดี๋ยวหนักเดี๋ยวหนัก เราก็ใส่ให้มันแบบพอดีพอดีมันจะได้แบบ กินแบบจะได้แบบค่อยๆลิ้มรสไม่ใช่อยู่เฉยกินไปโอ้โหพุ่งเลยมันไม่ใช่ครับมันต้องแบบให้เราให้มันกลืนไปก่อน กลืนไปแบบสักนิดสักนิด มันจะลงท้องแล้วพอรู้ว่าเป็นอะไร <laughs> มันจะได้อ้วกกว่าทีหลังครับผมจะใส่นะครับ เดี๋ยวไม่ถนัดโทษทีนะครับเดี๋ยวผมขอใส่ ให้มันได้ประมาณนี่ก่อนนะครับนี่ อันนี้มันจะได้เข้ากับขวดพอดีของมันขวดเดิมของมันนะครับ ก็ <laughs> งั้นขอตัดไปตอนนู้นเลยนะครับหลังจากจะเอาใส่ก็ลืมเปิดฝาไม่รู้ว่ามันเปิดฝาได้ <laughs> โง่มาตั้งนาน ครับใส่ พออย่างวะ นิดอีกนิดอีกนิด โอ้โหโอ้โห นี่ครับ คือ น่าจะเท่าขวดปกติแล้วมั้งน่าจะนะ เดี๋ยวเอาไปเทนิดหน่อย กลิ่นเหี้ยมาก กลิ่นเหี้ยมาก นี่ครับนี่ครับกลิ่นก็เหี้ยแต่ต้องล้างขวดนะครับแล้วก็ นี่เราต้องไปล้างขวดให้กลิ่นมันไม่เหลือ เราจะได้ ไม่ต้องสงสัยนะครับ ขอตัวแป๊บนึงนะครับหลังจากที่เราล้างเสร็จแล้วเราก็ไปกันเลย
เลขอะไรอ่ะ แล้วมันจะไม่มีตำรวจไปเฝ้าเหรอ ฮะ ใช่เหรอ ไม่มีตำรวจเลยมีแต่โจร เหี้ยอะไรวะทำไมกูเข้าเซิร์ฟแล้วนี้มันดับไปเองเฉยเลยอะ
เอ้ย
เออหลุดๆเข้าว่า
ทำไรวะ
เล่นเกม
เกมมีแล้วเลย
หลุดๆเข้าอ่ะ เฮ้ยทำไมกูเข้าเกมไม่ได้อ่ะ
อ้าวเจ๋งละมั้ง
เข้าแล้วหลุดแล้ว
<laughs> เจ๋งละมั้ง
พี่เอกหลุดปะ มันเข้าหลุดหลุดเข้าหลุดหลุดอ่ะกูงงมากอ่ะ ใช่เหรอ กูถามพี่ก่อน เนี่ยมันเข้ามาแล้วหลุดเลยอ่ะ เหี้ย
เบื่อนะวันนี้ฝนตก เนาะ
ฝนตกอีกแล้ว ห้ามความเลย
เฮียทุกวัน
นะเออสอน หลุดวะ เกิดจุดไหน ไม่รู้ เมื่อวานผมว่าผมเข้า ไม่รู้ผม เมื่อวานผม ออก ตรงไหนไม่รู้อ่ะพี่ เข้าแล้วตัวเกมดับเฉย เฉยเลย กินได้
เออ
เข้าแล้วตัวเกมดับเฉยเลย ตรงตกปลาวะ ตรงตกปลา หรือเปล่า เฮ้ยมันเกี่ยวว่าวะแบบเราเข้าไปแล้วมันหลุดอ่ะ ฮัลโหล ไอ้ทอยพี่เอก มันไอ้นี่บอกว่ามันเกี่ยวว่าแบบว่าเราไปเกิดตรงที่บางที่อ่ะ แบบว่าเราไปเกิดบางที่ปุ๊บแล้วนี่มันหลุดเองอ่ะ ไม่เกี่ยวเหรอ เฮ้อไอ้เหี้ย แล้วพวกมึงไปฟาร์มเงินให้กูด้วยนะถ้ากูเข้าไปเดี๋ยวกูไปเล่นเดี๋ยวไปซื้อปืนให้กูด้วยเดี๋ยวกูไป ฮะอะไรนะ มึงฟาร์มไปสักล้านนึงอ่ะเดี๋ยวกูเข้าไปเล่นด้วย เขาด่าพ่อกูทำไม เอามีไม่ถึงปล้นทีนึงมันได้เท่าไหร่อ่ะ อ๋อ ใบละพันเอง <laughs> มี MC อยู่รอแป๊บ พี่เอกเดี๋ยวผมเข้าไปนะพี่ พี่เอก เดี๋ยวผมเข้าไปนะพี่ ผมงงมากอ่ะแม่งอยู่ก็เป็นยังไงไม่รู้
เฮ้ยเป็นไร โอ้โห เอ้ย เป็นไงเป็นไรวะ อีกแล้วเหรอมึงอ่ะอีกแล้วเหรอ เป็นไรเนี่ยเป็นไรกับเป๊ปซี่วะเป๊ปซี่สั่งซื้อมาให้
แมงเข็ม
โอ้ยเค็มหน่อยดิ เอ้ยรู้ปะใส่อะไรไป รู้ปะ อะไร เอ๊ะ อะไรนะ
น้ำปลา
เอ้ยคิดว่าพี่จะแกล้งมันเนี่ย
กูคิดว่ามึงจะปิดช่องตอนไหนเนี่ย ไอ้เหี้ย
เฮ้ยไม่ปิดไอ้สัสช่องกูไม่ปิดบ้าแล้ว
ก็เห็นไม่ถ่ายคลิปนานแล้วอ่ะแล้วทีนี้แบบ
เฮ้ยเราไม่ว่างเราไม่ว่าง
ได้ได้ ได้ได้ได้
ได้ อะไร ได้อะไร
ได้ได้เห็นแท็กซี่ได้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 
ขอคืนเบาๆอย่าเอาหนักนะกู
ได้ได้ได้
จากการที่แกล้งเว็บมาแล้ว มันก็คงระแวงผมไปอีกนาน แล้วผม ก็ต้องโดนคืนแน่ๆแต่ไม่รู้ว่าตอนไหน เตรียมใจไว้ก่อน สวัสดีครับผม ผมคือพี่เฟรมตากล้องของ Channel เฮียอะไรวะ
channel เฮียดู channel ตอนนี้
กูสร้างมากูยังจำไม่ได้เลย <laughs> Channel ThreeFive FWC ครับผม แล้วก็จะมีเรื่องมาบอกคือช่วงนี้ไม่ได้ลงคลิป มากนะครับเพราะว่า ไม่ว่างเลยครับไม่ค่อยว่างเลยอีกอย่างก็อาจจะติดเกมนิดนึงนิดนึงจริงๆนิดนึง นั่นแหละแล้วก็จะบอกอีกอย่างคือ นี่ Channel มี แฟนเพจแล้วนะครับพิมพ์ไปเหมือนชื่อ Channel เลย ThreeFive FWC นะครับ ก็สามารถมากดไลค์กันได้นะครับ แล้วก็ใครอยาก จะสนับสนุนหรือสปอนเซอร์หรืออยากให้ทำอะไร ก็สามารถ พิมพ์ข้อความมาได้นะครับ ผม จะพยายามอ่านนะครับอ่านให้เยอะที่สุด น่าจะได้อ่านนะครับ มั้ง ครับ
ไอ้เหี้ยวะ
มีแค่นี้นะครับ
ไอ้เหี้ย
กูก็ไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว
ช่วงนี้ไม่ค่อยว่างครับผมไปวัดบ่อยฮะ
ทำไม
ถามว่าไปทำไมไปบนให้พี่เฟรมไม่ติดทหารนะ
เฮ้ยอย่าพูดเรื่องนี้กูสาลืมได้แล้ว ก็ขอบ๊ายบายนะครับลืมบอกไปใครที่หาเพจไม่เจอเดี๋ยวจะทิ้งลิงก์ไว้ที่ไหนวะเขาเรียกอะไรนะข้างล่างอ่ะ
ใต้ดิสคลิปมึงใครเนี่ย
เฮ้ยกูเฟรม
ใต้ล่างคลิปง่ายๆง่ายๆ
ใต้ล่างคลิปนะครับ สำหรับคนที่หาไม่เจอ ก็ คงหาเจอแหละก็พิมพ์ไปตรงค้นหาในเฟซอะชื่อ channel ต้องเจออยู่แล้วแหละ ก็อย่าลืมมากดไลค์กันด้วยครับ งั้นแค่นี้แหละจริงๆแค่นี้จริงๆไม่มีอะไรละบ๊ายบาย
รักที่ไม่ได้ก็ได้ให้